เมื่อวันที่ 17 สิงหาคม 2566 เวลา 13 นาฬิกาที่หอประชุมโรงเรียนสว่างแดนดิน อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร พลตรียงยุทธ ขันทวีผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 29 เป็นประธานเปิดการฝึกภาคปกติ นักศึกษาวิชาทหารประจำปีการศึกษา 2566 ของศูนย์ฝึกอำเภอสว่างแดนดินโดยนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่ 1 ถึง 3 กล่าวคำปฏิญาณตนคำบูชาครู และนำผ่านพุ่มดอกไม้บูชาครูผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 29 เจิมหนังสือเพื่อเป็นสิริมงคลตามลำดับ มีนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่ 1 ถึงชั้นปีที่ 5 เข้ารับการฝึกในห้วงวันที่ 15 สิงหาคม 2566 ถึง 26 สิงหาคม 2566 มีนักศึกษาวิชาทหารรับการฝึกจำนวน 608 นายเพื่อให้นักศึกษาวิชาทหารทุกชั้นปีได้รับความรู้ในด้านวิชาทหาร ทั้งในทางเทคนิค และทางยุทธวิธีปลูกฝังให้มีอุดมการณ์เทิดทูนยึดมั่น ในสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ และการปกครองในระบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขมีความรักความสามัคคีสำนึก ในภาระหน้าที่ของตนในฐานะกำลังสำรองของกองทัพ ในอนาคตทีมประชาสัมพันธ์มณฑลทหารบกที่ 29 รายงาน